สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่เอก มีไผจำความฝันของพี่เอกได้บ้างครับว่า น้องสาวแกตาย แล้วก็น้องสาวคนที่ตายนี่คือ ขับรถมอไซค์คันหนึ่งครับ แล้วก็เอาเนื้อหิ้วมาเต็มรถเลย แล้วก็เอาเนื้อครับมาทำกับข้าว ทั้งลาบต้มก้อย ทั้งสุกทั้งดิบครับ แล้วก็พากันมากิน ซึ่งทะเบียนรถคันที่ว่าน้องสาวที่ว่าฝันว่าน้องสาวตาย น้องสาวที่ว่าขับมอไซค์ครับ แล้วก็เอาเนื้อครับห้อยมาเต็มรถเลย ทะเบียนรถมันลงท้ายด้วย 38 นั่นก็คือที่ไปที่มาที่ว่าพี่เอกครับ แกซื้ออายุของน้องสาวครับที่ว่าฝันว่าน้องสาวตายคือ 37 มันก็ออก 37 ครับ แล้วก็แกก็มั่นใจครับว่าต่อไปมันต้องออก 38 แน่นอนครับ แกก็ตามซื้อทะเบียนรถครับคือ 38 เลยเหตุให้พี่เอกครับถูกเลข 38 ล่าง มื้อนี้ผมได้คุยกับเราครับเล่าฝันเกี่ยวกับน้องสาวคนนี้แหละครับ เพิ่นฝันยังไงครับ เกี่ยวกับรถตลอดเลยบ่แน่มันอาจจะออกเกี่ยวกับทะเบียนรถเหมือนกับคันนี้ก็ได้ แต่ว่ารถที่ว่าผมกำลังจะบอกเนี่ย มันเป็นรถยนต์ครับ งวดที่ว่า 38 เนี่ย มันเป็นรถมอไซค์ที่ว่าขนเนื้อมาแล้วมันออกท้าย 38 งวดนี้พี่เอกครับ แกฝันว่ารถป้ายแดงหาย ซึ่งเป็นรถของน้องสาว อันนี้คือเป็นความฝันนะเพิ่นฝันว่าน้องสาวเพิ่นเนี่ยที่ว่าอายุ 37 ปีนี่คือ ได้รถป้ายแดงแล้วรถมันหาย ทะเบียนรถเนี่ยคือแกเห็นชัดเจนครับในความฝัน เพราะว่าน้องสาวขับเอามาอวด พี่ชายอยู่บ้าน เพิ่นฝันหลังจากที่เลขออกครับ แค่วันเดียวเพิ่นบอก แล้วก็เพิ่นบอกว่าเมื่อกี้38 ก็ได้แค่ประมาณ1,000มาได้แค่หลักหมื่นมันมา ถ้าหากว่าได้3ตัวก็จะได้เยอะอยู่แต่ว่าได้แค่เล็กๆน้อยๆเพิ่นมา วันนี้แกเล่าความฝันให้ฟังครับบ่ยาวหรอกครับฝันสั้นๆก่อนอื่นครับ ผมต้องขอขอบพระคุณพี่เอกอะไรครับ ที่ว่าเพิ่นได้รวบรวมเงินมาเซาตุ่มกับผมต่อประมาณหนึ่งก็เยอะประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าผมเหมือนที่ว่าครับ คือผมจะยุติในการเช่าตุ้มวันที่ 5 เพราะว่าช่วงธันวาพี่เอกแกจะไม่ว่างครับ แกจะไปต่างจังหวัด แกก็เลยจองไว้ก่อนจำนวนเยอะพอสมควร เฉพาะแค่แกเอาไปเนี่ยครับ ก็ประมาณหนึ่งล่ะ วันนี้ครับพี่เอกครับแกเล่าความฝันให้ฟังว่า เห็นน้องสาว ขับรถผู้ใดมากับบ่ฮู้บีบแตรดังอยู่หน้าบ้าน แล้วแกก็ออกไปดูครับ ออกไปส่องเบิงว่าผู้ใดน้อมาบีบแตรอยู่หน้าบ้านเฮา บัดพอลงไปครับ ไปเห็น เป็นรถ เขาเรียกว่าอะไร รถครอบครัวครับ ลักษณะเหมือนกับฟอร์จูเนอร์ประมาณนั้น ป้ายแดง ยังงามเลย สีขาวมุก ยังงามเลย แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ พอว่ามาบีบแตรปิ๊บปิ๊บปิ๊บพี่เอกแกก็ยืนอยู่ในบ้าน ส่องอยู่พยายามส่องว่าผู้ใดน้อคือมาบีบแตรโชว์แถวท่าน สุดท้ายครับ เพิ่นก็เห็นคนเปิดกระจกลงเฟบเห็นเป็นน้องสาวตัวเอง แล้วก็อุทานขึ้น โอ้ยจะแม่นมาอวดกูน้อประมาณนั้นครับ และสักครู่หนึ่งครับ เพิ่นก็ขับรถเข้ามาในบ้านครับ ขับรถเข้ามาในบ้าน แล้วก็มาบีบแตรดังปี๊บปี๊บปี๊บอยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่ดับรถนะ เพิ่นก็ลงมาจากรถ แล้วก็มาฮ้องตะโกนให้ พี่ชายก็คือลูกพี่ลูกน้องกันไงพี่เอกนะมาเบิ่งรถข่อยมาเบิ่งรถข่อยว่าซั่นเป็นป้ายแดงครับ อย่างสวยเลย ป้ายแดง เพิ่นก็ให้พี่เอกครับ ขึ้นไปนั่งบนรถพี่เอกเราก็ไปนั่งบนรถแล้วก็บีบแตรดังทุกอย่างครับ แต่ในความฝันพี่เอกบ่ได้ขับรถใดไม่ได้ขับรถแค่ขึ้นไปนั่งแล้วก็บีบแตร เห็นว่าสวยสวยงามมากเพิ่นว่าสีขาวมุก เป็นป้ายแดง แล้วก็เพิ่นก็ไปเห็นทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถในความฝันนี่คือเห็นชัดเจนมากเลยก็คือ 2508 2508 นี่คือทะเบียนรถป้ายแดง หลังจากนั้นครับ ต่างคนต่างพากันดูรถแต่ไม่ดับรถนะ บ่ดับรถรถมันอยู่ในบ้าน เพิ่นก็เลยบ่ดับรถ แล้วเพิ่นก็พากันเฮ็ดหยังสักอย่างครับในความฝัน แต่จำไม่ได้ว่าเหมือนเพิ่นว่ากำลังเตรียมหยังสักอย่างล่ะเหมือนกับเตรียมกับคงกับข้าวหรือหยังสักอย่างล่ะ เพื่อที่จะกินกัน แล้วพากันย่างเข้าครัวแป๊บเดียวย่างออกมา รถหาย รถหาย น้องสาวครับย่างหา ก็ไม่เจอ นึกว่าแต่พี่เอกเพิ่นขับ ที่ไหนได้ พี่ชายเพิ่นก็อยู่ในกันล่ะในความฝัน ก็แนมหนากันครับแนมหนาไปแนมมาคือหารถ ป้ายแดงตัวเองไม่เจอ ฮ้องไห้ครับวันนี้น้องฮ้องไห้ ฮ้องไห้หาจะได้หาบ่เจอแลนอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่แถวบริเวณนั้นก็คือหายังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็บอกว่าเราสงสารน้องครับน้องฮ้องไห้สะอื้นสะอื้นครับ จนแกสะดุ้งตัวตื่น นี่คือความฝันของพี่เอก ฝันมายาวดอก ฝันเป็นตุเป็นตะ ฝันว่าน้องสาวเอารถมาอวดป้ายแดง 2508นะ แล้วก็บ่พากันดับรถมาเนี่ยพากันสตาร์ทรถไว้แล้วก็เปิดรถไว้แล้วก็พากันไปเฮ็ดหยังดอกในครัวกงกงแกงเหมือนกับจะทำกับข้าวสักอย่างแหละปัดพอแป๊บเดียวอ่ะออกมารถไม่อยู่รถหาย 2508 น้องสาวครับเหมือนเดิมอายุ 37 ปี แต่งวดนี้ครับบ่แน่ได้มันอาจจะออกทะเบียนรถก็ได้ เพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถจังไดครับ ก็คือมันออกตลอดเลย ทะเบียนรถน่ะป้ายแดงที่หายครับ ก็คือ 2508 เลขที่บ้านก็คือเลขที่บ้านของพี่เอกครับคือ159ส่วนอายุของน้องสาวคือ37ปี37ผมจะเขียนเฉพาะแค่ ทะเบียนรถครับรถที่หายป้ายแดงหายก็คือ2508อายุเจ้าของรถก็คือ37ปี แล้วก็เลขที่บ้านคือ159ผมอาจจะบ่เขียนหลายครับเพราะว่าเอาแค่ทะเบียนรถก็พอครับ2508นะครับเผื่อที่ว่าอาจจะมากก็ได้บ่มากก็ได้แต่ความฝันของพี่เอกครับแกฝันเนี่ย ผมลองสังเกตดูครับถ้าหากว่าใครยังจำได้นะครับแกฝันแล้วมันจะเข้าถ้าไม่เข้ากับงวดหนึ่งสองงวดครับมันก็จะออก นี่ตลอดเลยครับประมาณนี้ตลอดเลยแต่งวดนี้ครับไม่รู้ว่าจะมาอายุของผู้ใด อายุของน้องสาวบอเจ้าของรถ มันจะออกตัวเก่าอยู่บ่37พี่เอกน่ะ47 48ปีครับพี่เอก เป็นพี่ผมอยู่ แล้วกับประมาณนั้น นะครับเนาะลองมึงครับ1 ธันวาคม67แล้วก็เอาความฝันคำมาหน่อยฟัง ลองพิจารณาดูก็ได้ครับเพราะว่าผมก็เอาแนวทางตัวเลข เมื่อไหร่ทุกคนพิจารณาครับ แกบอกว่าแกก็ บ่ได้ยังหลายครับ แกก็มีอาชีพเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ อะไร รถมอไซค์เหมือนกัน นะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็ถูกเลข338ไป แล้วก็งวดนี้แกก็สั่งตุ้มกับผมจำนวนเยอะประมาณหนึ่งครับ คือ ยุติในการเช่าตุ้มวันที่5เพิ่นก็เลย จองไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แต่ถ้าถึงวันที่5ก็คือจะหมดเขตตามที่ผมว่าครับเนาะ ก็ ทุกสิ่งอย่างครับมันมีจำนวนจำกัดนะครับเนาะมันก็ ถ้าหากว่า บูชาไปเลยครับมันอาจจะไม่ขังเหมือนที่ว่ากันเลยเอาแค่ระยะเวลาที่กำหนดดีกว่า ก็ขอให้ทุกครับช่วยดีมาครับลองจดตัวเลขไว้ครับความฝันของพี่เอก1 ธันวาคม67ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านครับผม